ทิ้งเงินล้านออกจากวงการฟ้าผ่า ชีวิตวรรณพรฉิมบรรจง ปล่อยตัวนั่งวาดรูปขาย แทบลืมภาพนางเอกแม่ย่านาง ทราย วรรณพร ฉิมบรรจง อดีตนางเอกที่โด่งดังมากในยุค เก้าสิบ โดยเริ่มเข้าสู่วงการจากการประกวด มิสทีนไทยแลนด์ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า และโด่งดังจากการแสดงละครเรื่องแม่ย่านาง โดยรับบทเป็นเมธาวลัยหรือเมธ ซึ่งเป็นนางเอกของเรื่อง จากนั้นได้สร้างชื่อเสียงของเธอ และมีผลงานละครอื่นๆอีกมากมาย ด้านการแสดงภาพยนตร์ เธอได้รับโอกาสแสดงภาพยนตร์เรื่องถนนนี้หัวใจข้าจอง คู่กับเจมณฑล มีผลงานละครเรื่องสุดท้ายของสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ด คือเรื่องกระต่ายหลงจันทร์ ก่อนจะห่างหายจากวงการไปช่วงหนึ่ง และเมื่อหลังจากพิสูจน์ตัวเองได้ ผู้ใหญ่ก็ให้โอกาสเธอกลับมาเล่นละครอีกครั้ง แม้จะเกิดจุดพลิกผันในชีวิตครั้งใหญ่ ที่ทำให้ทรายได้พิสูจน์ตัวเองว่าเธอคือผู้บริสุทธิ์ แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้เธอค้นพบตัวเอง จนเกิดจุดเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งก็คือ เธอไม่เหมาะกับการเป็นดารา เธอจึงเลือกออกจากวงการบันเทิง และเล่าว่าภาพของความเป็นดารามันยากกว่าการเป็นนักแสดง เพราะต้องวางตัวเยอะ ไม่มีอิสระในการใช้ชีวิต ต้องแต่งหน้าทุกวัน ใส่ใจภาพลักษณ์ของตัวเองเยอะ จนรู้สึกว่าไม่สนุก แต่ก็มีผู้ใหญ่ก็คอยป้อนงานให้ ทรายรู้สึกว่ามันไม่เหมาะ ด้วยอายุแค่ ยี่สิบห้า ปี เลยอยากทำงานด้านอื่น เพื่อค้นหาตัวเองไปด้วย ช่วงหลังทรายได้ลองศึกษางานศิลปะ ซึ่งเป็นสิ่งที่เธอรักอีกอย่างหนึ่งอย่างจริงจัง ทุกวันนี้ทราย วรรณพรมีความสุขกับในสิ่งที่เธอเลือก ทรายยังบอกอีกว่าถึงแม้ว่าเธอจะหันมาเอาดีทางด้านงานศิลปะแล้ว แต่เพื่อนๆในวงการก็ยังแวะเวียนมาหา นี่คือความสุขที่แท้จริงของชีวิตที่เธอได้เลือกเองตอนนี้สนุกมากเลยค่ะ หลังจากที่ออกจากวงการมาก็เริ่มทำงานของตัวเอง จริงๆเราไม่ได้หมายที่ตัวเองจะต้องเป็นคนดังหรืออะไร เราแค่อยากได้พื้นที่ส่วนตัวที่ตัวเองมีความสุข สมมุติว่าถ้าเราไม่มีงานทำจริงๆ เราก็อาจจะไปเปิดร้านขายอาหาร มันก็เป็นร้านที่อร่อยที่สุด เพราะว่าเราใช้ใจทำ เราไม่ได้ต้องมีเงินเยอะๆ เราไม่ได้สนตรงนั้น แต่เราจะไม่เป็นของแต่เราจะไม่เป็นของสังคม เราจะต้องดูแลตัวเองได้ ศิลปะก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราทำแล้วมีสมาธิและมีความสุข ก็เลยเริ่มขวนขวายเรียนรู้ด้วยตัวเอง จนไปเรียนต่อที่อินเดีย เพื่อไปอยู่ในสังคมของศิลปะศิลปินล้วนๆ และรู้สึกว่าเราได้อะไรกลับมา จนกลับมาแล้วเปิดของตัวเอง เพื่อที่จะได้มีพื้นที่เล็กๆของตัวเอง ให้เราได้หายใจบ้าง